สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูที่ดินในเขตอำเภอปราณบุรีกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหาดเขาเต่าหัวหิน และหาดทรายน้อยหัวหินค่ะ และโซนนี้ก็จะใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำบ้านเขาเต่าด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมไม่ไกลค่ะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางที่จะไปท่องเที่ยวในโซนนี้นะคะ ก็จะใกล้หลายๆจุดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหาดเขาเต่าค่ะ ซึ่งจะมีอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอยู่ใกล้ๆค่ะ จากแปลงที่ดินนะคะไปประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ และจากจุดนี้นะคะเดินทางไปอำเภอหัวหินประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ และใกล้ๆกับจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.ปั๊มน้ำมันบางจาก และไม่ไกลจากโลตัสด้วยค่ะ ใกล้แปลงที่ดินก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่น และบ้านไทยโกลเด้นโฮมอยู่ปากซอยนะคะ เข้าไปจากถนนเพชรเกษมประมาณ 200 เมตรค่ะ เรามาดูในพื้นที่ ที่ดินแปลงนี้กันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดิน 3 แปลงติดกันเลยค่ะ จากภาพถ่ายทางอากาศตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดิน 3 แปลงติดกันค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนน คอนกรีตค่ะ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าตำบลวังพงหมู่ที่ 2 ของเขตอำเภอปราณบุรีค่ะ จุดนี้ก็จะใกล้ๆกับวัดเขาดินนะคะ ซึ่งเป็นพิกัดที่ใกล้เคียง แล้วก็ปั๊มน้ำมันบางจาก ปั๊มน้ำมันปตท.ค่ะจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ก็จะเป็นที่ดินที่ติดกัน 3 ผืนนะคะ ด้านหน้ากว้าง 20 เมตร และลึกประมาณ 36 เมตรค่ะ ทั้ง 3 แปลงก็จะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ซึ่งจะไม่ติดภาระใดๆค่ะ และจากจุดนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีหาดเขาเต่า หาดทรายน้อย อุทยานราชภัฏ และสวนสนบริพัตรค่ะและโซนนี้นะคะก็จะไม่ไกลจากสวนสัตว์ซาฟารีหัวหินด้วยค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จุดนี้ก็จะใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ โดยที่จะเดินทางไปประมาณ 10 นาที 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะก็ล้อมกำแพงไว้ ทั้งหมด 3 แปลงเลยนะคะ และจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆค่ะ จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าค่ะ เรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินกันนะคะ ในโซนนี้ค่ะก็จะเป็นแหล่งชุมชนจะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่เปลี่ยวค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นที่ดินส่วนบุคคลค่ะ จะไม่ได้อยู่ในโครงการ ถนนนะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตขับรถสะดวกสบายเลยค่ะ ด้านหน้าจากจุดนี้นะคะ เราเดินจากแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 และแปลงที่ 3 ค่ะ 3 แปลงติดกันเลยนะคะ และจะล้อมรั้วกำแพงปูนไว้ทั้งหมด 3 แปลงเลยค่ะ แปลง ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ใกล้เคียงกันค่ะ คือแปลงละ 183 ตารางวา 2 แปลง และอีก 1 แปลงก็ 184 ตารางวาค่ะ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าก็จะมีหน้ากว้าง 20 เมตรเท่ากันค่ะ และแนวลึกประมาณ 36 เมตร เท่ากันเช่นเดียวกันทั้ง 3 แปลงเลยนะคะ จากจุดที่เราเดินมานะคะ ทั้ง 3 แปลงก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 ที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีน้องวัวเข้าไปเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อจะไม่ให้ต้นไม้และต้นหญ้าต่างๆมันสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ที่ดิน ยังคงสภาพที่ไม่รกรุงรัง หรือว่าทำให้เราเห็นที่ดินได้ชัดเจนค่ะ แปลงที่ 3 เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูในแปลงกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะไม่ได้เลี้ยงน้องวัวไว้นะตอนนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นที่ดินทั้งผืนชัดเจนนะคะ ด้านหน้าค่ะก็จะทำเป็น ทางเข้าไว้นะคะ เพื่อจะทำประตูปิดเปิดได้ และล้อมกำแพงไว้ทั้งหมดทุกด้านเลยค่ะ ที่ดินทั้ง 3 แปลงนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีก็คือติดถนนด้วยค่ะ และล้อมรั้วถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพื้นที่ที่ปรับถมเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างหรือว่าที่อยู่อาศัยได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ทั้ง 3 แปลงเลยค่ะ ก็จะหันด้านหน้าที่ดินหรือว่าด้านที่ติดถนนไปด้านทิศใต้ค่ะ ก็จะออกเฉียงเฉียงตะวันตกนิดหน่อยนะคะ และจะเห็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ เราเดินไปรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศรอบแปลงที่ดินว่าเงียบสงบร่มรื่นนะคะ และในส่วนนี้นะคะ ใกล้เคียงก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ จะไม่เป็นชุมชนแออัดค่ะ ในโซนพื้นที่ตำบลวังพงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติมาพักอาศัยหรือมาปลูกที่อยู่อาศัยไว้เป็นบ้านพักตากอากาศหลายที่เลยนะคะ และในโซนนี้ก็จะเป็นบ้านโครงการที่เงียบสงบและบรรยากาศดีค่ะ โซนนี้นะคะ น้ำประปาก็จะเป็นน้ำประปาภูมิภาค และเป็นน้ำประปาของอบต.วังพงค่ะ เดินรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ และด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยใกล้เคียงปลูก บ้านหรือสิ่งใดเป็นบรรยากาศที่บังบรรยากาศของโซนที่ดินเรานะคะ สำหรับด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านใกล้เคียง ด้านหน้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ และด้านหลังก็ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดเป็นที่ดินว่างเปล่าค่ะ หันไปด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งไปทางถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียง และด้านขวามือของเราก็จะเป็นแปลงที่2และแปลงที่3ค่ะ ที่ดินทุกแปลงก็จะมีแนวลึกและหน้ากว้างเท่ากันค่ะ จากจุดนี้นะคะเดินทางไปสถานที่ต่างๆใกล้เคียงนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ใกล้กับจุดนี้นะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเดินทางไปประมาณ 5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ และจากจุดนี้นะคะ ไปหาดเขาเต่า หาดทรายน้อยก็ประมาณ 10 นาที หรือว่าจะเดินทางเข้าไปสี่แยกปราณบุรีนะคะ ก็ประมาณ 10 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 6-7 นาทีก็ถึงแล้วค่ะและจากจุดนี้นะคะ เราเดินทางเข้าไปตัวเมืองหัวหินก็ประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ จะเดินทางไปสวนน้ำวานาหัวหิน หรือจะเป็นห้างบลูพอร์ตห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ หรือจะโซนตัวเมืองก็ประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงไม่ติดภาระใดๆเลยค่ะ จากที่ดินนะคะ ตรงนี้เราก็จะรีวิวให้เห็นขับรถมานะคะ จากหน้าแปลงที่ดินมาถึงถนนเพชรเกษมก็ประมาณ 200 เมตรเองค่ะ และจากจุดนี้ใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ค่ะ ก็จะเป็นถนนซอยเข้ามานะคะ ถนนก็เป็นถนนที่ขับรถสะดวกสบายกว้างมากๆเลยค่ะ ประมาณ 5-6 เมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ใกล้เคียงจากปากซอยที่เดินทางเข้ามานะคะ ก็จะเป็นขาล่องใต้นะคะ ก็จะยูเทิร์นกลับมาค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเดินทางออกมาจากตัวเมืองหัวหินนะคะ ที่ดินก็จะอยู่ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งจะเป็นฝั่งเดียวกับปั๊มน้ำมันปตท.ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เงียบสงบบรรยากาศดีนะคะ สามารถที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศหรือบ้านอยู่อาศัยได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และโซนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ สนใจก็สามารถเยี่ยมชมแปลงได้เลยนะคะ ทั้ง 3 แปลงก็ขายราคาเดียวกันเลยนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงทั้ง 3 แปลงเลยค่ะ ติดถนนสาธารณะทั้ง 3 แปลงเช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อสอบถามและเยี่ยมชมแปลงที่ดินได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 หรือติดต่อโดยตรงกับเจ้าของเดี๋ยวจะลงรายละเอียดท้ายคลิปไว้ให้นะคะ และเส้นทางการเดินทางต่างๆของที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะลงราคาและรายละเอียดของที่ดินไว้ท้ายคลิปก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะคะ หรือจะติดต่อสอบถามทางช่องทางต่างๆได้นะคะ จะเป็น LINE หรือ WhatsApp ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ติดต่อสอบถามมาที่ช่องศิตัง HuaHinLand House ดูบ้านดูที่ศิตัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ